สวัสดีค่ะ มังงะ เรื่องซุปตาสาวหวานซะเหลือเกินตอนที่ 5 ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลมันหัวเลเวอร์ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ
วางใจเถอะนะ เพื่อที่จะได้แต่งงานกับเธอ ฉันบีบให้เจียงวี่หนิงแทบไม่มีทางเดินชีวิตอีกต่อไปแล้ว เธอยังมีอะไรที่ไม่เชื่อใจอีก ไม่งั้นพรุ่งนี้ฉันจะจับเจียงวี่หนิงมาตรงหน้าเธอเลยดีไหม
เยี่ยมไปเลยค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อรังแกเด็กใหม่นะ ฉันทำเพื่องานแต่งของเราต่างหาก
รังแกหล่อนแล้วยังไง ฉันอนุญาต มาสิ วันนี้เรามาลองที่โซฟากันดีกว่า คุณเจียง
เจียงหมิง ลูกสมุนครูเจีย เดี๋ยวถ้าเข้าไป นายก็แกล้งทำเป็นผู้ช่วยของฉันละกันนะ เมื่อโอกาสมาถึงก็ลงมือได้เลย ตอนที่ควรถ่ายต้องห้ามลืมถ่ายเด็ดขาด
ได้เลยครับคุณเจียง ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วยเซ็นลายเซ็นให้หน่อยได้ไหม
ได้สิ
เชิญทั้งสองท่านครับ คุณเจียงรอสักครู่นะครับ ผู้บริหารของเราจะมาถึงในเร็วๆนี้
ย้อมความจำ
เธอบอกว่าไอ้คนเลว ลู่จงเย่ ผู้ถือหุ้นบริษัทขยะนั่น อยากเซ็นสัญญากับเธองั้นเหรอ
ถูกต้อง ไอ้ขยะลู่จงเย่ มีไอเดียอยากตีฉันอีกแล้ว
ตอนนี้เธอมีแผนอะไร
นัดกันเพื่อรอดู แต่ว่าพี่ ฉันอยากพาปาปารัสซี่ไว้ข้างตัวฉันสักคน คนที่ใช้กล้องบันทึกวิดีโอขนาดจิ๋วได้ประมาณนั้น ปัจจุบัน
เชิญครับคุณหนูหัว
หลายปีมานี้ลำบากเธอหน่อยนะ เจียงวี่หนิง เธอเองเหรอ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองไม่เหมาะสม ก็ยังจะดึงดันรักษางานแต่งงานกับตระกูลลู่ ตอนนี้เธอตื่นจากฝันเฟื่องหรือยังจ๊ะ งั้นเหรอ ลู่จงเย่บอกกับเธอแบบนี้งั้นสิ จงเย่จะพูดถึงเธอได้ยังไงกัน เธอมันนับว่าตัวอะไร มีฐานะอะไรในตระกูลลู่ เธอเองไม่ใช่ว่ารู้ดีอยู่แล้วเหรอ ฉันรู้แค่ว่าเธอกับลู่จงเย่กำลังทำทุกวิถีทางเพื่อเล่นชู้กัน สร้างแผนว่าฉันมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับผู้กำกับท่านหนึ่ง เพื่อทำให้ชื่อเสียงของฉันเสียหาย ว่ามาสิ ครั้งนี้จะให้ฉันทำอะไรอีก เสียสละเพื่อฉันกับจงเย่ นั่นนับว่าเป็นโชคดีของเธอแล้ว ขอแค่เธอตอบรับยอมถ่ายอะไรดีๆกับพวกเราสักหน่อย ฉันจะให้เซ็นสัญญาที่ลงนามโดยเจิ้งหยาง ถ่ายอะไรล่ะ เช่นว่ากำลังกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มคนดำอะไรแบบนี้ ทางที่ดีเธอยอมรับไว้ซะเถอะ เธอมีทางเดินแค่ทางเดียวเท่านั้น ถ้าหากเธอปฏิเสธ จุดจบที่ก่อปัญหาให้กับพวกเราจะเป็นยังไงเธอคงรู้ดี ได้สิ เอามาให้ฉันเซ็นสิ เซ็นเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ให้เธอ ทำตัวแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเรื่องเยอะแล้วล่ะ เซ็นแม่เธอนะสิ เจียงวี่หนิง เจียงวี่หนิง ฮ่า ฮองเฮาหัว หูของฉันดีอยู่หรอกนะ ไม่ต้องเรียกเสียงดังขนาดนี้ก็ได้ ยั่วโมโหลู่จงเย่เป็นยังไงฉันไม่รู้หรอก แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคนหมู่มากรู้ว่าหญิงโฉดชายชั่วอย่างพวกเธอ จิตใจย่ำแย่ขนาดนี้ จุดจบของพวกเธอเป็นยังไง ฉันพอจะเดาได้อยู่ แกมีสิทธิ์ด้วยเหรอ คนอย่างแกจะมีปัญญาหาเรื่องพวกฉันได้ไง ฉันไม่มีปัญญา ภาพสวยๆของฮงเฮาหัวเมื่อกี้ถูกถ่ายไว้หมดหรือยัง
ถ่ายไว้เรียบร้อย รับประกันความคมชัดสูง
เจียงวี่หนิง เธอมันไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ถึงต่อให้เธอถ่ายเอาไว้ ก็เอาออกไปไม่ได้อยู่ดี ทำไมฉันต้องเอาออกไปด้วย เอาลงในเน็ตเลยก็จบแล้ว ขอถามฮงเฮาหัวหน่อย ว่าเธอใช้ชีวิตอยู่ในยุคไหนหรอ ถึงไร้เดียงสาขนาดนี้ ฉันหัวเราะจนน้ำตาเล็ดอยู่แล้ว จงเย่ เจียงวี่หนิงขู่ฉันค่ะ คุณกลับมาก่อนได้ไหม จงเย่รับปากฉันนะคะ ต้องให้เจียงวี่หนิงได้ชดใช้
หัววี่ซี เธอจะทำฉันขายหน้าไปถึงไหน คุณหนูหัวครับ แย่แล้ว คุณรีบดูนี่
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องซุปตาสาวหวานซะเหลือเกินตอนที่ 5 อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ